สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แพรจะมาทำ favorite item ของแพรในปี 2020 ปีนี้นะคะ ทุกชิ้นที่แพรจะเอามาทำในคลิปนี้ no sponsor ทุกอย่างทั้งคลิปเลยนะคะไอเทมต่างๆที่แพรหยิบขึ้นมารีวิวในคลิปนี้นะคะ ก็คือไม่ได้เรียงตามลำดับความชอบมากชอบน้อยนะคะเนี่ยคือแพรหยิบอะไรขึ้นมาได้ก็เอาอันนั้นนั่นแหละขึ้นมา โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะ อันแรกก็คือนี่ BK ACNE BB Sunscreen ค่ะ อันเนี้ยจะไม่อยู่ใน favorite item แพรไม่ได้เลย แต่เอาจริงๆอ่ะแพรเพิ่งรู้จักเจ้า BK ในปีนี้เนี่ยแหละ เพิ่งเริ่มใช้ในปีนี้เลย ถือว่าเป็น BB อีกตัวหนึ่งที่โอเคอ่ะ คือทุกคนสามารถใช้ในแบบ everyday look ได้นะคะสำหรับใครที่รักษาสิวอยู่ หรือสำหรับใครที่ ไม่อยากแต่งหน้าให้มันแบบอุดตันหรือว่าหนักหน้าจนเกินไป ต่อไปนะคะ อันที่2นี่ อันนี้เป็นยาสมุนไพรแต้มสิวนะคะของ Natural Peel ที่แพรใช้เนี่ยเป็นขวดที่2แหละ แต่ว่าต้องบอกว่า มันดีจริง แล้วก็ แต่ว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ เพราะว่าประมาณขวดหนึ่งก็คือ 2,000 แต่ว่าขวดหนึ่งเนี่ยก็ใช้ได้ประมาณแบบเกือบปีเหมือนกันนะ หลายเดือนอะมันใช้แล้วแต้มสิวแล้วสิวมันแบบยุบเร็วดีจริงๆ ตัวเนี้ยแพรก็เลยแบบว่ายอมเลย แต่ว่าเวลาใช้เนี่ยคือแพรใช้แบบระวังมากๆ เพราะว่าแบบเทแต่ละทีนี่คือแบบกลัวหกกลัวหมด มันก็แบบค่อนข้างแพงอะก็เลย นิดนึงนะคะ แต่ว่ามันดีจริงๆ อันนี้ ต่อไปนะคะอีกอันนึงนะคะ ก็เป็นเจลแต้มสิวอีกตัวหนึ่งเลย อันนี้เป็นของ Puree นะคะ แพรเพิ่งรู้จัก Puree อันนี้มาเมื่อประมาณแบบไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยแหละ แต่ว่าแพรมีถ่ายคลิปแบบรีวิวแบบตัวเต็มไว้แล้ว เดี๋ยวรอดูเลย process ของการเป็นสิวอะมันเหมือนแบบหดลงมาจากปกติที่เวลาเราเป็นสิวมันต้องประมาณแบบ 3-4 วันกว่าจะเริ่มแห้งหายแล้วก็กลายเป็นสิวไปใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยประมาณ 1-2 วันอะก็ แห้งเลย มันดีมากจริงๆอันเนี้ย เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงนะคะ ราคาประมาณแบบหลอดหนึ่ง200 กว่าบาท ซึ่งไอ้นี่มันแบบว่า 2,000 ไง บางทีที่แพรกลัวไอ้นี่หมด แพรก็แบบเอาอีเนี้ยมาแต้ม อันต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือ จะไม่เอามาอยู่ใน favorite item ไม่ได้เลย นี่ Eucerin CC Stick แต่ว่าทุกคนเห็นไหมว่า คือมันแบบแพรใช้จนมันลอกจางไปหมดแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยเป็นแท่งที่ 3 แท่งที่ 4 ของแพรไปแล้ว เพิ่งมารู้จักตอนปีนี้เหมือนกัน แต่พอได้รู้จักได้ลองใช้ปุ๊บก็ใช้ยาวเลยจ้า มันก็เป็นแบบแท่งแต้มสิวที่แบบทั้งสามารถเป็นคอนซีลเลอร์กลบสิวได้ แล้วก็เป็นแบบเหมือน แต้มเอาไว้แบบรักษาสิวให้สิวยุบไปในตัวเลย อันนี้คือโอเคมากๆ แพรใช้ทุกวันนะ ดูสภาพสมบุกสมบันก็น่าจะรู้ว่าแบบแพรใช้ทุกวันจริงๆ ต่อไปนะคะ นี่เลยครีมกันแดดของ Banana Boat อันเนี้ยก็คือตั้งแต่ที่ได้รู้จักแล้วก็ได้ใช้เขา แล้วก็ตอนเนี้ยก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนใจไปใช้แบบครีมกันแดดยี่ห้ออื่นอีกเลย ทั้งใช้แล้วแบบโอเคไม่แพ้แล้วก็คือสามารถแบบกันแดดได้ดีนะ เพราะว่าเวลาออกไปตากแดดอะมันไม่รู้สึกแสบผิวหน้า แพรก็เลยคิดว่ามันก็โอเค ที่สำคัญก็คือใช้แล้วมันไม่แพ้เนี่ยแหละก็เลยโอเค เพราะว่าแพรเป็นคนที่แบบไม่ถูกกับครีมกันแดดเลยอะพอมาเจออันนี้แล้วก็คือแบบว่า เหมือนเจอเนื้อคู่อะต่อไปนะคะ อันนี้ก็ จะไม่อยู่ใน favorite ของแพรก็ไม่ได้ นี่เลยซุนจัง นี้นะคะ มันเป็นตัวเดียวกับอันที่แพรเคยเอามารีวิวที่เป็นแบบกระปุกกระปุกที่ฝาเป็นรูป Tom and Jerry อะแต่ว่าอันนั้นมันหมดไปแล้ว อันนั้นมันเป็นคอลเลกชันของประมาณแบบเดือนธันวา ก็คือธันวาปีที่แล้ว แล้วอันนี้ก็คือครบ 1 ปีก็คือใช้หมดกระปุกไปพอดี อันนี้ก็เพิ่งถอยมาใหม่เลย อันนี้มันจะเป็นแบบสูตรเนื้อครีมนะคะ เพราะว่าแบบสูตรเนื้อแบบตัวอื่นอะไรเงี้ยแพรไม่ได้ซื้อมาใช้แพรใช้แบบอย่างอันนี้ตัวเดียวเลย อันนี้นะคะก็คือมันทำให้ผิวแบบแข็งแรงชุ่มชื่น เติมผิวให้น้ำ ใครที่ผิวแพ้ง่าย ใครที่รักษาสิวอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยใช้ได้โอเคเลย มากๆจริงๆ ลูกรัก ต่อไปอีกอันนึงนะคะ Biore Makeup Remover Cleansing Milk นะคะ ตัวเนี้ยอันนี้ก็เป็นขวดที่ 2 ในชีวิตและของแพรที่ใช้ คือขั้นตอนการล้างหน้าเนี่ยแพรรู้เริ่มแบบว่าพอเปลี่ยนมาใช้เนี่ยเราเริ่มรู้สึกแบบสนุกกับการล้างหน้ามากขึ้น ต่อไปนะคะ นี่เลย เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่มีโอกาสได้กลับมาใช้ Bifesta เพราะว่าปีก่อนๆ จริงๆ ตอนแรกกันเนี้ย Bifesta คือใช้มาตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วแหละใช้มาตั้งนานแล้ว แล้วทีนี้พอโตมาก็แบบเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่น แล้วก็ไม่รู้แพ้หรืออะไร คือช่วงที่แพ้เล่าให้ฟังนั่นแหละว่าเป็นสิวแบบหนักมากๆ ตอนนั้นคือแบบไปใช้ยี่ห้ออื่น ต่อไปนะคะ อันสุดท้ายก็คือนี่เลย อันนี้ก็จะไม่ได้อยู่ในหมวดสกินแคร์แล้ว มันจะเป็นเซรั่มบำรุงผมนะคะ แพรจะเอามาใช้ตอนก่อนทำผมนะคะ คือแบบก่อนที่แพรจะม้วนผมหรือจัดทรงอะไรอย่างเงี้ย แพรจะเอาตัวเนี้ยมาทาผมไว้ก่อน เพราะว่ามันช่วยให้ผมแพรเนี่ยเวลาที่แบบม้วนผมหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันทำให้ผมแพรมันดูเป็นแบบผมที่ดูดีขึ้นอะเป็นลอนที่ดูแบบพลิ้วสวย เพราะว่าแพรตอนนี้คือผมแห้งหนักมาก ผมเสียมากๆ เพราะว่าตอนต้นปีประมาณเดือนมกราแพรไปกัดสีผมมา ซึ่งกัดประมาณแบบ3ครั้ง แล้วก็ย้อมอีกนับไม่ถ้วนปีเนี้ยคือเป็นปีที่แบบทำร้ายผมแบบรุนแรงหนักมาก แล้วทีเนี้ยคือผมแพรอันเนี้ยจริงๆก็คือมีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะว่าแพรทำผมสีอะไร แพรก็ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะว่าเวลาแพรย้อมอะไรไปแล้วอะคือมันติดได้ไม่เกินประมาณอาทิตย์2อาทิตย์อะหลังจากนั้นมันก็หลุด มันก็เลยกลายเป็นสีแบบที่แบบออกทองทองสีเพี้ยนๆไปจากเดิมอย่างอันเนี้ย คือแพรใช้โฟมของลิเซ่สี soft brown มาย้อมนะคะ แต่ว่าเนี่ยเห็นปะมันก็แบบ หลุดๆเลยกลายเป็นแบบน้ำตาลอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็คือน้ำตาลอะไรก็ไม่รู้ แล้วแพทก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน โอเคค่ะ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะที่เป็น favorite item ของแพรในปี 2020 ปีนี้นะคะ ก็อันนี้ก็กำลังจะปีใหม่แล้วเนาะแพรก็อยากอวยพรให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ใครกดไลค์คลิปนี้นะคะ ขอให้ชีวิตมีแต่ความเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้ปีหน้าใครที่พยายามแบบอยากรักษาผิวหน้าตัวเองให้ดีขึ้น ขอให้ทุกคนผิวสวยขึ้น ขอให้ทุกคนแบบดีขึ้น แล้วก็น่ารักมากขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้นทุกคนเลย นี่ให้พรเลยนะ <laughs> อะไรเนี่ย เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเรียบร้อยแล้วก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย